ครับ
เซลไปจ้า
ใช่ไหมครับผม
จ้าวันนี้นะจ้าเฮาสองคนจ้ามาบอกเรื่องตีเทิร์นรถเกี่ยวเนาะจ้า
ครับ
รถเก่าแลกรถใหม่รถเก่ารถไถแลกรถเกี่ยวรถเกี่ยวแลกรถเกี่ยวจ้าเฮ็ดได้หลายแบบ <laughs> จ้า
เกี่ยวกับจะมีนะครับเริ่มต้นนะครับตั้งแต่รุ่น
อ่าตั้งแต่รุ่นไหน
ดีซี อ่าสามห้านะครับ
ดี ซี สามห้าจ้า
แม่นครับราคาเงินสดอยู่ที่ห้าแสนเก้านะครับ
จ้าจักบาทจ้า ราคาเงินสดห้าแสนเก้าหมื่นเนาะจ้า
ครับแม่นครับ
ต่อมาเดี๋ยวจ้า
ต่อมาก็จะเป็น ดี ซี เจ็ดศูนย์ เอช
จ้า
พัดนะครับ
ดีซี เจ็ดศูนย์ เอช พัดแบบกระสอบเนาะ
ครับแบบกระสอบนะครับผมราคาอยู่เก้าแสนหก
จ้ะราคาเดี๋ยวจ้า เก้าแสนหกหมื่นบาท โอเค ต่อมาเดี๋ยวจ้า
ต่อมาก็จะเป็น ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัดนะครับ
จ้ะ ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัด
ครับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
จ้ะ จ้ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
จะต่อมาก็จะเป็น
ต่อมาก็จะเป็นแบบแอร์
อ่า ตู้แอร์นะครับเจ็ดสิบตู้แอร์นะครับราคาล้านสอง
อ่าแบบแอร์ จ้ะ จ้ะราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทเนาะ
สองแสน แมนครับ
ต่อมาเดี๋ยวจ้ะ
ต่อมาก็จะเป็น ดี ซี เก้าสามนะครับ
จ้ะ
ราคาหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น
จ้ะ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นดี
สี่แสนหนึ่งหมื่นบาท
ซี เก้าสามเนาะจ้ะ
แมน ดี ซีเก้าสาม
จ้ะนี่รุ่นใดอีกจ้ะลอยหามีป๊
ก็จะเป็น ดี ซี ร้อยห้านะครับหนึ่งล้าน
จ้ะที่ลอยหากับนี่เนาะ
ห้าแสนเก้าหมื่น
ล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเนาะ
นะ
อันนี้เขาบอกถึงคือรถเกียวเนาะจ้ะ
นะครับแม่
บัดที่นี่เนาะจ้ะอ่าการดาวเรทการดาวได้จ้ะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ดาวจังไดจ้ะ
ก็ถ้าเป็นลูกค้าเกรด เอ นะครับก็จะดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกรด A เกรด
สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
B นะครับ
จ้ะ บ่ต้องใส่คนค้ำเนาะ
ถ้าเป็น แมนครับเนี่ย
จ้ะเกรด A เกรด B ก็จะเริ่มต้นดาวตั้งแต่จักบาทจ้ะ
ก็ จะเริ่มต้นดาวตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเป็นเจ็ดสิบ จีนะครับตัวตัวนี้นะครับ
จ้ะ ยกตัวอย่างเช่นเจ็ดสิบสี่ อาจ้ะ
แมนครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเนาะ
แมน
อ่ากับมีเรทอ่าซอยดาวเงินซอยดาวเนาะดาวบ่ฮอดแสนจ้ะดาวบ่ถึงแสนจ้ะแม่นจ้ะผ่อนได้นานสุดจักปีจ้ะ
ซอยดาวแมนครับตามโปรโมชั่นแมนครับดาวบ่ถึงแสนนะครับแมน ผ่อนได้ห้าปีนะครับ
จ้ะ
ผ่อนเป็นรายปีนานห้าปี
จ้ะ ผ่อนได้รายปีนานห้าปีเนาะจ้ะเห็นได้หลายแบบเลยจ้ะโอเคจ้ะอ่าถ้าเฮามีรถเกี่ยวอ่ารุ่นเก่าๆเช่น ดี ซี หกแปด มาเทิร์นเป็น ดี ซี เจ็ดสิบแรงได้ประมาณราคาเอ่อจักบาทจ้ะ
อ่าตอนนี้ต้องเบิ้งรูปก่อนนะครับรูปกับสภาพนะครับแมนครับตั้งที่สามารถตีราคาได้นะครับ
สภาพ จ้ะ
แมนครับ
แม่นจ้ะสมมติว่า
เพราะว่ารถ
รถเฮาตีราคาได้สองแสนดาวแสนหนึ่งเงินที่เหลือเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจ้ะ
อ่าลูกค้าสามารถตีเป็นเงินดาวขึ้นนะครับอ่าส่วนที่เหลือสมมติว่าดาวสองอ่าตีเทิร์นรถได้สองแสนนะครับ
จ้ะ
อ่าส่วนที่เหลือ ดาวเหลือเหลือจากดาวแล้วนะครับก็จะเอาเงินขึ้นได้นะครับ
จ้ะเหลือจากดาวนึกใจสมมติว่าเฮาดาวแสนหนึ่งขึ้นแสนหนึ่งไปเลยเป็นบ่จ้ะอ๋อจ้ะจ้าโอเคเลย
แมน
เฮ็ดได้หลายแบบเนาะจ้า
ได้หลายแบบครับเนี่ย
อันนี้คือรถเกี่ยวเฮา
แม่น
จ้ะอยากรู้รายละเอียดก็
การติดต่อ
add ไลน์ต่อเบอร์โทรมาหาเซลล์ก้อยเซลล์บอยได้เลยจ้ะมันมีหลายระดับเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อยากรู้ราคาแบบใดดาวจักบาทเงินคืนได้จักบาทเนาะจ้ะ ต่อกันเข้ามาเด้อจ้าจ้าอ่าเซลล์บอยฝากเบอร์นี่จ้า
ได้ ครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด สาม หก นะครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี่นะครับ
จ้ะเบอร์เดียวไปเลยเนาะจ้า
เบอร์เดียวเลย
จ้าส่วนเบอร์เซลล์ก้อยจ้า ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า จ้า ไอ ดีไลน์จ้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด สาม หก ห้า หนึ่ง จ้าอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามพวกเฮาหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย รถร้านเฮาก็มีหลายรุ่นเนาะจ้า จะเป็นรุ่น ดี ซี เจ็ดศูนย์ ซี พัทจ้ารถเกี่ยวใหม่จ้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ฝากติดต่อกันเข้ามาเด้อจ้ารถร้านเฮามีแต่คันงามๆจ้าคูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า ดี ซี เจ็ดศูนย์ พัทจ้า ต่อมานี่ก็จะเป็นรุ่น แอล ห้าสิบ จ้ารถใหม่จ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด จ้ารถไถจ้าพร้อมอุปกรณ์กันไปเลย ดาวสี่หมื่นเดียวขึ้นไปเลยจ้าหนึ่งหมื่นบาทก็ดาวได้จ้า อันนี้ก็จะเป็นอ่า ดี ซี เก้าสาม ซี จ้า ดี ซี เก้าสาม ซี ระบบคิดจ้า จ้าราคากะหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทเนาะจ้า ฝากติดต่อกันเข้ามาเด้อจ้า นี่คือรถเกี่ยวร้านเฮาจ้ารถใหม่จ้า มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะจ้า จ้าขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการคูโบต้าบ้านดุงเฮานะจ้าที่ไว้วางใจใช้บริการคูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า พากันติดต่อเข้ามาเด้อจ้า อยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวเฮาแจ้งไปจ้า